สวัสดีทุกท่านครับจากร้านณรารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจร มีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับเข้ามาชมที่ร้านหรือเว็บไซต์ หรือแอดไลน์ได้ตามนี้นะครับ วันนี้พาสมาชิกมาชมในส่วนของสายลำโพง นะครับตัวนี้เป็น รุ่น MITSUMI นะครับ BS-35 ซึ่งเป็นสายลำโพงคุณภาพสูงอีกรุ่นหนึ่งของทางร้านนะครับ เป็นสายที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จำนวนเส้นทองแดงเยอะนะครับ นั่นหมายถึงการนำเสียงอะไรที่ต่างๆได้ดีกว่าแล้วก็ทนทานกว่า นะครับ สังเกตสายจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับสามารถใช้เป็น สายลำโพงทั้งเสียงนอกแล้วก็เสียงนำเสียงในได้หมดเลยนะครับ นี่นะ ม้วนหนึ่ง มีความยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นี่นะ ดู จำนวนเส้นทองแดงกันชัดๆนะครับ นะครับจำนวนเส้นทองแดงเยอะสายใหญ่นะครับ ความยาวม้วนละหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เนี่ย MITSUMI BS-35 นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนก นะครับบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ